ท่านเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ ครับสำหรับ ระเบียบวาระที่สามนะครับญัตติเรื่องขอความเห็นชอบแต่งตั้ง กรรมการตีราคาปานกลางของที่ดิน ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้วยกระทรวงมหาดไทยนะครับได้เสนอชื่อ ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองท่าน เพื่อเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสองคน ซึ่งได้รับการเลือกจากสภาท้องถิ่น เหตุผลดังนั้นและเสนอชื่อผู้มีความรู้ ด้านประเมินทุนทรัพย์หรือนักประเมินทุนทรัพย์
นายประวิตร ศรีสุขวรกุล สมาชิกสภาเทศบาล ผมขอเสนอนายอรรณพ อนามวัฒน์ ผู้จัดการธนาคารพิพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย สาขาจันทบุรีนะครับ หรือว่า เอส เอ็ม อี Bank
ประเมินราคาทรัพย์สินปฏิบัติการ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดจันทบุรี เป็นผู้ทรงคุณวุฒิคนที่สอง
เรียนวัดจันทนารามนะครับ เวลา แปดนาฬิกานะครับ ก็ขอเรียนเชิญพร้อมกันนะครับ ขอบคุณครับ